สบายดี
สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคนเด้อ สบายดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่เนาะพี่น้อง มื้อคลิปนี้เนาะ หายใจลึกๆไว้ <laughs> ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น เพราะว่าไก่สิได้ของแบบ ของเล่น แล้วก็สิแม่นของเล่นก็แม่นเนาะ ของเล่นใหม่ก็แม่นเนาะ แต่ที่จริงน่ะเป็นของที่ให้ทำมาหากิน แล้วก็ของที่ใช้ทำคลิปนะพี่น้อง โอ้ย ตื่นเต้นนะ สิเว้าจั่งใดพี่น้องนะ กะขอบบุญขอบคุณล่วงหน้าเด้อพี่น้อง ทุกคน ซุหม่องซุบ่อน ที่คอยให้กำลังใจไก่ แล้วก็ติดตามไก่มาตลอด ของที่ไก่สิไปเอานี่กะแพงพี่น้องนะ ราคาแพง บ่ใช่ย่อยเลย คือไก่ถ้าซื้อเสื้อซื้อคนเดียวเนี่ยบ่มีปัญญาพี่น้องนะ ไก่ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณน้องเจนเนาะ แล้วก็ขอบคุณพี่คนที่อยู่เมืองนอกเนาะ แล้วก็ขอบคุณน้องเจนที่อยู่อุดรเนาะพี่น้อง ที่จัดการเรื่องให้ ขอบคุณหลายๆเด้อ พี่ทางเมืองนอก และขอบใจน้องเจน ที่เป็นธุระให้เนาะ ขอบใจหลายๆ ไปติดตามตอนต่อไปเนาะพี่น้อง แต่ไก่ฮู้แล้วแหละว่าเป็นอีหยัง แต่อยากให้พี่น้องลุ้น
<laughs> ลุ้นไปนำกัน
ลุ้นไปนำกันพี่น้อง ไก่ตื่นเต้นแฮงตอนนี้ ไปเฮา ได้เอาครึ่งทางเลยพี่น้องเอ้ย ครึ่งทางจอดยิงกระต่ายเนาะพี่น้อง จอดยิงกระต่ายแล้วก็ตื่นเต้นแฮง <laughs> ตอนนี้ตื่นเต้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บอกว่าอยากให้พี่น้องลุ้น ลุ้น ลุ้นเป็นลุ้นเลยมื้อนี้ ไก่ตื่นเต้นแฮงเลยพี่น้องเอ้ย จักสิบอกจั่งใดเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆอีกเทื่อเนาะ ขอบคุณหลายๆ แล้วขอบใจน้องเจน น้องเจนนำเด้อ ยิงกระต่ายได้ไปโตหนึ่งพี่น้องเมื่อกี้นี่ มา ໄດ້ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຂອງມາແລ້ວ. ຕື່ນເຕັ້ນ ຕື່ນເຕັ້ນພີ່ນ້ອງ. ໄປ ກັບເຮົາອັນນີ້. ບ່າວແມັກຈະມັນໃໝ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ລາວອີຫຍັງນີ້ນະ? ອີຫຍັງນີ້?
ບໍ່ຮູ້ແລ້ວນະ ຈະອີຫຍັງ. ແຕ່ເປັນກ່ອງ ຈະກ່ອງໄງ.
ລຸ້ນນຳກັນກັບອ້າຍມາ ມາລຸ້ນກັນ. ຮອດເຮືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຮົາມາລຸ້ນກັນເລີຍເນາະ. ບ່າວແມັກກໍບໍ່ຮູ້ ບ່າວແມັກບໍ່ຮູ້ອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃນເຮືອນນີ້ມີແຕ່ໄກ່ຮູ້ຜູ້ດຽວ.
ທາງນັ້ນນະ.
ລຸ້ນ ລຸ້ນ ລຸ້ນ. ເບິ່ງລະ ຂອງດີຢູ່ນີ້.
ຈັກບໍ່ແມ່ນອາວຸດຮ້າຍແຮງດອກ.
<laughs> ຫ້າມໂຍນລາວອະ ເຂົາອະ. ເລີຍ ໂອ້ ດີແທ້ນີ້. ອ່ະ ຖື ເຄສ
ເຄສໃຫຍ່ເລີຍ.
<laughs> ຕື່ນເຕັ້ນນະກໍ ອັນໜຶ່ງ ອະໄລ ຄືນ້ອຍແທ້ນີ້ວະ ອີຫຍັງວະ?
เฮ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น ขอบคุณน้องเจนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ น้องเจน แล้วก็ขอบคุณพี่ที่อยู่เมืองนอกด้วยนะครับ อ๋อ เฮ้ย ขอบคุณมากครับ iPhone 12 Pro Max iPhone 12 Pro Max ເວົ້າຍັງບໍ່ຖືກ ขอให้น้องเจนและก็พี่คนที่อยู่เมืองนอก เจริญ เจริญ รุ่งเรืองเงินทอง สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขให้มากๆ โอ้ อวยพรให้นั่นละ ผู้อวยพรเก่ง
ມັນກໍອວຍພອນບໍ່ເກັ່ງຄືກັນ. ບໍ່ສີຕິ ມັນຊິເປື້ອນ.
อันนี้คือน้องเจนเขาติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห จอใหญ่มากพี่น้อง 12 Pro Max แล้วก็
ເຄສ
เคส
ເຄສໂທລະສັບໃຫຍ່.
อันนี้น้องเจนเป็นคนเลือกให้ครับ ใส่เลยครับ สีน้ำเงินครับ เขาเรียกสีหยัง กูแฟก กูแฟก นี่จักอย่างนี่แหละ ไก่ก็เรียกบ่เป็นกัน นี่ไง น้องเจนเลือกเคสให้สีผู้ชายเลย ตอนแรกไก่ว่าสิเอาไอ้ 12 Pro พี่น้องเอ้ย 12 Pro ธรรมดาเนาะ แต่ที่จริงบัดทีนี้พี่คนที่อยู่เมืองนอกเนาะ เขาเลยบอกว่า 12 Pro Max ไปเลย แบตอึด แล้วก็ถ่ายวิดีโอดีกว่า แล้วก็เขาอยากให้ไก่ทำคลิปออกมาแบบชัดเจนเนาะ แล้วก็ให้ดูดีเนาะ ขอบคุณมากนะครับ ที่เอา Pro Max ให้ เลือก Pro Max ให้ 40,000 กว่านะพี่น้องนี่ 40,000 กว่า โอ้ย บ่ฮู้สิเว้าจั่งใดดีละ อวยพรให้แหน่เฮ้ย
ฮะ
อวยพรให้แหน่ อวยพรให้แหน่เด้อ ให้พี่เจนเว้ย พี่เจนคน
ไทยบ่
คนอุดร อยู่อุดร เพิ่นอยู่อุดร คนไทย เว้าอีสานก็ได้ เพิ่นรู้เรื่องอยู่
ขอให้พี่เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขมากๆ และทำธุรกิจอะไรก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปนะครับ
ขอบคุณครับ สาธุ อันนี้อะแดปเตอร์ครับ อะแดปเตอร์นี่ก็ 600 กว่าบาท หัวอะแดปเตอร์เป็นอันนี้เนาะ
บ่มีสายบ่
มีกับสายนี่เด้ นี่ อ๋อ อยู่ในกล่องก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง iPhone 12 เนาะ ก็คือหลายคนที่ก็สิเคยเห็นแล้วเนาะ เขามีแค่แนวจิ้มซิมเนาะพี่น้อง กับคู่มือ
คู่มืออ่านบ่ได้
ເປັນພາສາໄທ ແລ້ວກໍພາສາອັງກິດນຳເນາະ.
ผสมผสาน
ເປັນສູນໄທພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຄລິບນີ້ກະຂໍຈົບເລື່ອງມົງສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ດຽວໄກ່ກະຊິມາທຳການເປີດເຄື່ອງກ່ອນ ວ່າມັນຊິເປັນແນວໃດ. ກະບໍ່ຮູ້ <laughs> ບໍ່ເຄີຍໃຊ້ຂອງແພງໆແບບນີ້ຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕັ້ງແຕ່ເກີດມາ. ຖ້າໃຫ້ໄກ່ຊື້ເອງນີ້ກະບໍ່ມີປັນຍາດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມີກະເຫິງ.
<laughs> ໂອ້ຍ ສາທຸ ບຸນຄ້ຳນຳສູ່ເດີ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ ແຕ່ເກີດມາຫາພັດແຕ່ໃຫຍ່ ພັດແຕ່ຈຳຄວາມໄດ້ເນາະ ຫາກະເພິ່ງເຄີຍເຫັນ ເພິ່ງເຄີຍເຫັນອັນ 12 Pro Max ຕົວຈິງເຫັນແຕ່ໃນຄລິບ ແລະເບິ່ງຢູ່ໃນຄລິບນະ ເບິ່ງຢູ່.
ສາມກ່ອງບໍ່?
ສາມກ່ອງ. ຮັລໂຫຼ
ແຊະ.
ພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ຝາກໄລ ຝາກແຊ ຝາກກົດຕິດຕາມຢູ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂຸສຸຄົນ ສຸໝ່ອງສຸບ່ອນ ຮັກ ແລະເຄົາລົບສະເໝີ. ກະອັນໃດກະຂອບໃຈນ້ອງເຈນຄືເກົ່າເດີ ແລ້ວກະຂອບໃຈພີ່ທາງຢູ່ເມືອງນອກນຳເດີ. ຂອບຄຸນຄັບ.